แม่น้องหนูเนี่ยนะคะจะให้อาหารปลากันนะจ๊ะ
โยนไปเยอะๆดิมันไม่เห็น หว่านไปเยอะ
ปลาอะไรอ่ะปลาดุก โอ้ย ใหญ่มาก ปลาดุก ดูดิ ปลาดุกอ่ะปลาดุก โอ้ โหเห็นหมดเลยอะ
เนี่ยที่หลุดออกไปตรงไฟแดงอ่ะที่เขาจับไปอ่ะที่คนเขาจับ คนเขาจับได้เยอะมากเลย ปลาที่เนี่ยหลุดออกไปอ่ะ
ปลาดุกจ้ะปลาดุก เดี๋ยวเขาก็จะมาลอยกระทงกันนะคะ คืนเนี้ยเดี๋ยวคืนนี้เรามาอีกทีนะคะมาลอยกระทงนะคะ นี่เรามาเที่ยวงานกฐินนะคะ วันนี้เรามารับบุญกฐินนะคะ เราเลยมาให้